ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานนะครับจากเพจคลินิกห้องน้ำแล้วก็ช่อง YouTube นะครับหมอส้วมรักษาส้วมทุกอาการวันนี้นะฮะเราเข้าดำเนินงานตรวจเช็คเพื่อแก้ไขนะปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นเหม็นนะหน้างานน่าจะเป็นการ renovate ห้องน้ำแล้วก็ทำการประกอบติดตั้งชักโครกนะชักโครกที่ลูกค้าเลือกใช้นะเป็นของ American Standard เป็นชักโครกแบบชิ้นเดียวนะคำว่าชักโครกชิ้นเดียวคืออะไรแทงหม้อน้ำกับตัวโถจะหล่อเป็นชิ้นเดียวกันจะไม่มีรอยต่อลักษณะตรงนี้นะอันนี้เขาเรียกว่าชักโครกชิ้นเดียวส่วนชักโครกสองชิ้นเนี่ยจะมีรอยต่อระหว่างแท้งหม้อน้ำกับตัวโถอันนั้นเรียกชักโครกสองชิ้นนะอ่าเป็นแบบประหยัดน้ำสามลิตรกับ สี่จุดห้า ของ American Standard นะแล้วก็เป็นระบบ flush ชำระล้างแบบอ่า wash down wash down หลุมมันจะลึกประมาณนี้นะโอเคชักโครกรุ่นนี้นะฮะ connector จะเป็นแบบชนิดพิเศษคือ วี พี เจ สี่สาม เอ็น หรือท่อสระอานะอ่าสันนิษฐานไว้ได้เลยว่าสาเหตุที่ทำให้ห้องน้ำมีกลิ่นเนี่ยน่าจะเกิดจากการเตรียมหน้างานรวมไปถึงการติดตั้งชักโครกที่อาจจะติดตั้งไม่ถูกวิธีการหรือว่าไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจในหลักวิธีการประกอบติดตั้งชักโครกที่มี connector พิเศษแบบนี้เดี๋ยวเบื้องต้นนะครับผมจะทำการรื้อโถชักโครกออกมานะแล้วผมจะพามาดูว่า connector แบบนี้เป็นยังไงและ สาเหตุที่ทำให้มีกลิ่นเกิดจากอะไรและแนวทางการแก้ไขปัญหา ห้องน้ำมีกลิ่นเหม็นแก้แบบไหนแก้ยังไงให้จบปัญหาแบบถาวรระยะยาวเดี๋ยวรอดูกันนะครับ โอเคนะครับหลังจากรื้อโถชักโครกออกมานะก็ท่อ วี พี เจ สี่สาม เอ็น หรือท่อสระอาคือเป็นท่ององอลักษณะแบบนี้นะก็ชัดเจนนะครับว่าสาเหตุที่ทำให้ห้องน้ำมีกลิ่นเหม็นเนี่ยเกิดจากการติดตั้งนะที่ช่างติดตั้งเนี่ยไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจแม้แต่นิดเดียวในการประกอบติดตั้งชักโครกที่มี connector แบบนี้นะแม้แต่นิดเดียวคือยังไงดู connector แบบนี้เนี่ยเวลาใส่นะฮะแหวนปลอกขาวกับยางเนี่ยมันจะต้องใส่ให้สุดกันนะฮะแล้วก็ มีการไปตัดตัวเดือยตัวนี้พอตัดไปเสร็จเนี่ยมันสั้นนะพอมันสั้นเสร็จมันก็จะทำให้น้ำเนี่ยรั่วซึมขอบโถนะและที่สำคัญคือพอตัดเสร็จเนี่ยไม่มีการใส่ยาง ดำๆที่ทำหน้าที่ในการกันกลิ่นกันรั่วซึมนะจึงเป็นสาเหตุให้มีกลิ่นแก๊สออกมาแต่สิ่งที่เขาทำคือนี่เอาซิลิโคนมายิงรอบแล้วก็เอาขี้ผึ้งมาปั้นใส่นะซึ่งขี้ผึ้ง ที่เป็นแก๊สเสียดแบบนี้เนี่ยมันจะไม่สามารถใช้ติดตั้งชักโครกรุ่นที่มี connector แบบนี้ได้นะและก็อีกหนึ่งอย่างคือการเตรียมหน้างานไม่ได้มาตรฐานการติดตั้งนะคืออะไรท่ออยู่ต่ำกว่าพื้นแล้วก็มีการผ่าสไลด์นะถ้าเป็นหน้างานลักษณะแบบนี้นะชัดเจนครับว่าปัญหาที่ลูกค้าจะเจอคือจะเป็นในส่วนของกลิ่นย้อนกลับ อุดตันบ่อยนะแล้วก็จะทำให้เกิดการกดไม่ค่อยลงนะคราวนี้นะครับสิ่งที่เราจะแก้ไขให้ลูกค้าคืออะไรเราจะต้องทำ หน้างานให้มันได้มาตรฐานการติดตั้ง สำหรับชักโครกรุ่นนี้หรือว่าทั่วๆไปคือจะต้องใช้วิธีการผ่าสกัดใส่ท่อเยื้องนะฮะเพื่อที่จะทำหน้างานให้ไม่ได้มาตรฐานการติดตั้งแล้วก็ทำการประกอบติดตั้งชักโครกกับลูกค้าจบปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นเหม็นแบบถาวร ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะสรุปปัญหานี้นะฮะก็คือเกิดจากการติดตั้งที่ช่างไม่มีความรู้แม้แต่นิดเดียวเลยในการประกอบติดตั้งชักโครกก็จะทำการแก้ไขให้ลูกค้านะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากที่เราแก้ไขหน้างานให้มันได้มาตรฐานแล้วเนี่ยจะเป็นแบบไหนเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูกันนะครับ นะครับก็หลังจากที่รื้อชักโครกมาและรู้ปัญหารู้สาเหตุแล้วที่ทำให้เกิดปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นนะก็ทั้งติดตั้งไม่ถูกต้องตามวิธีการไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจในการประกอบติดตั้งที่ถูกต้องแล้วก็ที่สำคัญคือหน้างานเตรียมไว้ไม่ได้มาตรฐานจึงเป็นสาเหตุทำให้มีกลิ่นคราวนี้สิ่งที่เราจะต้องแก้ไขหน้างานให้ลูกค้าเพื่อให้จบปัญหาแบบถาวรคืออะไรเราจะใช้วิธีการที่เราถนัด เชี่ยวชาญและเราชำนาญที่สุดนะฮะด้วยการใส่ท่อเยื้องพิเศษตัวนี้อันนี้ขนาด สองจุดห้า เซนวิธีการก็จะใส่เข้าไปลักษณะแบบนี้เสียบลงไปในนี้แล้วก็ทำการปิดช่องว่างแต่งปูนแต่งกันซึมนู่นนี่นั่นแล้วก็ประกอบติดตั้ง connector ชุดใหม่กลับเข้าไปนะฮะ ซึ่ง connector ตัวเนี้ย เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้า connector ตัวนี้ช่างที่ไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจเนี่ยเขาจะตัดตัวเนี้ยเกือบทุกตัวนะร้อยตัวจะมีอยู่ไม่ถึงตีไปไม่ถึงห้าเซนที่ติดตั้งถูกจะไปตัดตัวนี้ออกทั้งหมดแต่โชคดีหน่อยที่ยางดำกับปลอกแหวนสีขาวยังอยู่อันนี้ยังพอเข้าใจแก้ไขยอมรับได้แต่ถ้าอันนี้ ตัด ยางดำไม่ใส่แหวนแหวนแตกหัก ติดตั้งไม่ได้ต้องเปลี่ยนใหม่อย่างเดียวอันนี้โชคดีครับยางยังอยู่แต่ก็ไปตัดมันเห็นไหม ตัดจนได้เห็นไหม นี่แหละคือปัญหาใหญ่อีกแล้ว โอเคก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะแก้ไขประกอบติดตั้งกลับเข้าไปใหม่นะครับ หลังจากที่เราแก้ไขหน้างานเรียบร้อยนะเราก็จะได้หน้างานที่เป็นมาตรฐานสำหรับการติดตั้งชักโครกที่เป็นลักษณะแบบนี้นะจะสังเกตเห็นนะครับว่าเราใช้วิธีผ่าสกัดเพิ่มฝังท่อเยื้องเข้าไปนะแล้วก็แต่งปูนปิดช่องว่างทุกอย่างให้เหลือแค่รูตรงนี้เพื่อที่จะเอาไอ้ตัว connector ตัวเนี้ย connector ตัวเนี้ยเข้ามาเสียบนะแล้วก็ทำการประกอบติดตั้งชักโครกนะถ้าหน้างานลักษณะแบบนี้นะฮะจบปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นแบบถาวร ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับก็จบนะฮะเคสนี้สำหรับลูกค้าท่านใดนะที่เจอปัญหา ในห้องน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นชักโครกอุดตันบ่อยชักโครกกดไม่ค่อยลงที่สำคัญห้องน้ำมีกลิ่นเหม็นมากๆแล้วก็อีกหนึ่งอย่างคือน้ำรั่วซึมสะสมลงมาที่ชั้นล่างก็ให้สันนิษฐานไว้ได้เลยว่าอยู่ที่การติดตั้งชักโครกอาจจะยังดีไม่พอหรือไม่มีมาตรฐานสำหรับการติดตั้งชักโครกที่ถูกต้องนะก็สามารถสอบถามข้อมูลการให้เวลาบริการได้ที่เพจคลินิกห้องน้ำบายช่างส้วมในตำนานนะเราสามารถแก้ไขปัญหาที่เจอให้จบแบบถาวรได้นะอย่างเช่นเคสนี้จบถาวรแน่นอนนะเคสนี้บอกว่ารื้อไปแล้วประมาณ สามสี่ รอบนะเคสนี้จบรื้อนี้รอบนี้รอบสุดท้ายรื้ออีกทีก็เปลี่ยนโถนะก็เรียบร้อยนะครับสำหรับงานแก้ไขปัญหาห้องน้ำมีกลิ่น จบครับขอบคุณครับ